ตอนนี้เรามาถึงขั้นโอ้ตายหนูเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเร็วจังเลย อันนี้คือชุดที่หนูแบบ lively พร้อมออกกำลังกายใช่ไหมคะ
ใช่ปกติกบเป็นคนชอบแต่งตัวแบบว่า sporty อยู่แล้วเนี่ยใช่กบเลย
เหรอคะประทานโทษนะคะแล้วเสื้อที่ใส่นี่เป็นเสื้อกล้ามเหรอคะหรือเสื้ออะไรคะ
เสื้อกล้ามค่ะเสื้อกล้าม
อ๋อ แล้วก็ขอประทานโทษ โนบรา เพราะว่าออกกำลังกายได้
ก็นี่เป็นความจริงในลักษณะที่กบทำ ก็วันนี้มาแบบอาจารย์อยากจะให้กบเป็นแบบตัวเองใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นกบก็จะเป็นตัวเองเต็มที่
ค่ะ ค่ะงั้นคุณผู้ชมเจ้าขาเราดูของจริงที่เห็นในอินเทอร์เน็ตกับในจอทีวีต้องเป็นเรื่องเดียวกันค่ะคุณผู้ชมนี่คือนโยบายของรายการเรานะคะถามนิดนึงก่อนที่หนูจะลงไปเอ็กซ์ไซส์นะคะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงเขารู้ไหมคะว่าหนูโพสต์พันนี้ขึ้นไปบน YouTube นะคะ
เพื่อนฝูงทุกคนรู้หมดพี่ชายรู้ ยกเว้นพ่อแม่ในบางเรื่อง
เอาเหรอแล้วเขาไม่มีการติงว่าเยอะไปไหมล่ะหนูอย่างนั้นอย่างนี้โกบมากไปเปล่าลูก
ใช่ คือถ้าเป็นเรื่องงานค่ะอาจารย์จะมีอยู่คือทุกเรื่องในชีวิตกบจะเล่าให้พ่อแม่ฟังหมดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องงานบางเรื่องเนี่ยเราก็จะไม่เล่าให้เขาฟังเพราะว่าเราเป็นห่วงเขากลัวเขาไม่สบายใจอีกอย่างหนึ่งเรากลัวเราจะไม่ได้ทำด้วยเพราะที่บ้านกบค่อนข้าง
ค่ะ
conservative มาก
นั่นล่ะสินี่ไงคือสิ่งที่กำลังจะถามกบในสังคมไทยยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาเป็นอนุรักษ์นิยมแบบรับอย่างนี้ไม่ได้แล้วเขาก็จะมองว่าหนูเนี่ยทำลายวัฒนธรรมความงดงามของหญิงไทยที่ไม่ควรจะอ้าขาผวาปีกต่อหน้าผู้คนขนาดนี้หนูเยอะไปหนูจะทำยังไงคะ
พ่อแม่กบเลี้ยงมาโดยให้อิสระทางด้านความคิดมาตั้งแต่เด็กค่ะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งบางอย่างเนี่ยเรามาในแนว
ค่ะ
sexy ปกติกบอยู่บ้านกบเป็นทอมนะคะอาจารย์พ่อแม่จะไม่เคยเห็นลุคนี้ของกบเลย
อืม
นะคะทีนี้เขาจะเข้าใจว่าเป็นเรื่องงานอีกอย่างหนึ่งเขาก็จะไม่มาว่ามาห้ามหรือว่ามาดุด่าหรอกกบเลยแม้แต่ครั้งเดียวถ้าเป็นเรื่องงานเขารู้ว่าเขาให้อิสระและลูกเขาอ่ะมีวิจารณญาณที่จะตัดสินใจทำอะไรในแบบที่เป็นตัวของตัวเองได้
ค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญกบก็ต้องอยู่ในสังคมใช่ไหมคะวันนี้นะคะคุณผู้ชมที่ชมรายการคนดังนั่งเคลียร์อยู่เป็น10ล้านคนและยังไม่รวมที่ต่างประเทศอีกคงจะได้โอกาสแล้วล่ะแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีงามมากเลยที่น้องกบจะได้พูดกับคนดูทุกๆคนให้เขาเข้าใจถึงเจตนารมณ์ที่แท้จริงของหนูไม่ใช่หนูปล่อยอะไรต่อมีอะไรออกไปแล้วให้คนคิดกันเองกระเจิดกระเจิงแล้วก็เมาส์มอยโพสต์กันจนกระทั่งไอ้นั่นเคลื่อนไอ้นี่หกกันออกมาหนูคะหนูอธิบายดีไหมคะว่าเจตนารมณ์ที่แท้จริงของหนูคืออะไร
เจตนารมณ์ของกบคืออยากจะบอกว่าออกกำลังกายเถอะเล่นโยคะเถอะมันไม่ทำให้คุณน่ะ เสียสุขภาพมีแต่จะทำให้เกิดประโยชน์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นด้วยซ้ำนี่คือสิ่งที่กบอยากจะบอกเพราะว่าผู้หญิงคนนี้รอดตายมาได้ด้วยโยคะค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือ สิ่งที่เป็นสังคมไทย วัฒนธรรมอันดีงามของไทย เราไม่เคยทอดทิ้งกบเองก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่เรียนรำนะคะ สิ่งนั้นกบก็จะทำได้ดีที่สุด แต่ว่าเราจะไม่เอาสิ่งนั้นมาไว้ในตัวเราในเวลาที่เราเป็นเรา
อืม
กบเล่นโยคะ กบไม่ใส่ชุดไทยเล่นโยคะนะ กบรู้สึกว่าสิ่งนั้นควรอยู่บนหิ้ง
เข้าใจครับ
และกบก็จะไม่ลบหลู่ไม่เข้าไปแตะต้อง แต่ในสิ่งที่เป็นตัวเราเอง เรารักในสิ่งที่เราเป็นอะเราชอบเป็นผู้หญิง sexy แบบนี้ เราไม่ได้เดือดร้อนใครอีกอย่างหนึ่งเวลากบอยู่ใช้ชีวิตคนเดียวเนี่ยค่ะ กบก็ไม่เคยจะไปยั่วยวนใครนะ เวลาที่กบทำโยคะรวมถึงมีลุคที่แบบโอเค sexy มากเหมือนที่คลิปที่เห็น นั่นคือเวลา private ของกบ เป็นเวลาส่วนตัว ที่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้ามาดูกบไม่ว่าไม่ห้าม ต่อว่าหรือชมเชย กบก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ห้ามเหมือนกัน เพียงแต่ว่าสิทธิส่วนบุคคลของกบ กบก็จะเป็นแบบนี้ รวมถึงสิทธิของคนอื่น กบก็จะไม่ก้าวก่ายเช่นเดียวกัน เอาเป็นว่า อยู่ในจุดของตัวเองแบบมีความสุขเท่านั้นกบว่าพอแล้วสำหรับตัวกบเอง แล้วก็สำหรับทุกๆคนด้วยค่ะ
โอ้โหหนู sharp มากเลยหนูกบค่ะแต่ปัจจุบันหนูเริ่มมีโฆษณาสินค้าในคลิปของหนูบ้างมีนั่นมีนี่แสดงว่าหนูกำลังสร้างเรตติ้งและเริ่มหากินกับการขายของหรือเปล่าคะ
ใช่ กบไม่ได้สร้างเรตติ้งกบไม่ได้วิ่งเข้าหากบไม่ได้หากินนะเพียงแต่ว่าเขาวิ่งมาหากบเอง
เออเพราะคนมีหนูมีคนไลค์เป็นล้านเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสที่เขาจะ present ของของเขา ถูกไหมคะ
มันก็ได้ประโยชน์กับเขา
ค่ะเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะตอนนี้หนูยังทำคลิปต่ออยู่ใช่ไหมคะไม่หยุดเลย
ค่ะ เป็นการตอบจดหมายมากกว่า
อ๋อถ้ามีคนเขียนมาถาม
เวลา ใช่ค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเขาเขียนมาทีนึงเป็น10เป็น10 10เรื่อง แต่มันจะมีอยู่เรื่องนึงในบางช่วงที่แบบโอ้โหถามกันมาเป็น10 10คำถามอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอ๋อ
คือเรื่อง
อย่างเช่นโอเคนะ เราหัวไหล่ใหญ่ เราอยากจะทำให้หัวไหล่เราแข็งแรงเราก็เล็กลงเราจะทำยังไง อย่างเช่นเราปวดหลัง เพราะว่าเรานั่งทำคอมพิวเตอร์นานๆ จะทำยังไงให้เราหายปวดหลัง อะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะเป็นคำถามแบบนี้ลักษณะเนี้ยกบก็ create ออกมา อ๋อ เป็นโรคออฟฟิศซินโดรมใช่ไหม ถ้าระบุเฉพาะจุดกบก็จะคิดท่าที่กบคือกบเรียนโยคะ กบเรียนโยคะ fly กบเรียนแอโรบิก กบเรียนออกกำลังกายหลาย ๆ อย่างนะคะ
เอามา mix กันเข้าไป
ใช่ mix เข้าไปแล้วกบใช้เอง กบหาย
เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะอยากดูค่ะสักท่าหนึ่งได้ไหมคะที่ทำให้ตัวเองหายปวดหลังเพราะตัวเองเป็นคนชอบปวดหลังอะค่ะ
อ๋อ เอาท่าหายแบบปวดหลังใช่ไหมคะ อาจารย์ไปทำอะไรมาล่ะคะ
คือ
<laughs>
เดี๋ยวคงไม่ได้ featuring กับใครหรอกค่ะคืออาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นคนมีหน้าท้องนะคะหน้าท้องนี่ยื่นบั้นท้ายไปข้างหลังแล้วกระดูกสันหลังแอ่นตามสไตล์ของพวกผู้มีอันจะกินเขามีหุ่นแบบนี้เข้าใจไหมคะ
อ๋อ อ๋อ โอเค ค่ะ
พี่เนี่ยร่างกายใหญ่โตตามฐานะค่ะนะคะพี่ควรเอ็กซ์ไซส์กับโยคะท่าไหนคะ
โอเค งั้นกบโชว์เลยแล้วกันค่ะ เพราะว่า
ค่ะ ยินดีค่ะ
จะว่าไปท่าเนี้ยวันนี้กบก็ฟินแล้วล่ะ ที่กบได้มีโอกาสยิงหนึ่งคำถามกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะ
ค่ะยินดีค่ะ
ปูยังไงดีคะเนี่ย
แล้วแต่หนูเลยค่ะหนูจะทำยังไงก็ได้จะยกแล้วไม่ฟาดถูกโต๊ะเดียนหักไปนะคะ
<laughs> โอเค นี่ พอดีว่า
จะโดนโต๊ะไหม
ไม่โดนค่ะไม่โดน
ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาต
เป็นท่านั่งนะคะอาจารย์
ค่ะอุ้ยต้องถอดเสื้อเฟี้ยงเลยเหรอคะเอามานี่ค่ะดูค่ะ
เอามาเหวี่ยง
อ๋อไม่ต้องก็อย่า
อ๋อเหรอ
อันนั้นเยอะไปแล้วค่ะหนูอันนี้ว่าไม่ใช่โยคะแล้วค่ะ
อ๋อเหรอคะ อ๋อลืมเล่นโยคะใช่ไหมคะ
ค่ะโยคะเซ
โอเคเพราะว่าจริงๆเวลากบเล่นโยคะเนี่ยกบก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะฮ่าๆอารมณ์ดีของกบแบบนี้
ค่ะเข้าใจค่ะ
เพราะว่าจะไปเครียดทำไมเนาะชีวิต
เธอเขย่าทำไมคะตรงนั้นน่ะ
เขาเรียกว่าการกระตุ้นกล้ามเนื้อให้รู้ว่าแบบเหมือนสะกิดอะค่ะ
อ๋อ
นี่ฉันจะเริ่มใช้งานเธอแล้วนะอะไรประมาณนั้น
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะค่ะเขย่าขานะคะ
ก็เริ่ม เราจะ วางตัวเราในท่าแบบนี้นะคะท่านั่งแบบนี้จากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ขาข้างไหนก็ได้แล้วแต่
ค่ะ
อาจารย์จะทำพร้อมกันไหมคะ
โอ้โหคงไม่ไหวนะคะเดียนยกอย่างนี้มาไม่ถึงแล้วค่ะ ไขว่ห้างยังไม่ได้เลยตอนนี้
ก็เอาขาข้างไหนก็ได้ค่ะมาไว้ที่บริเวณหัวเข่านะอันนี้คือ
ค่ะ
มันจะมีเป็นท่าระดับ1 2 3อะค่ะแต่ว่าเดี๋ยวกบจะทำท่าสุดให้ดูเลยละกัน
โอเคค่ะลองดูนะคะ
นะคะ โอเคแล้วก็อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็พับไปขาอีกข้างหนึ่ง
บิด อุ้ย กระดูกกระเดี่ยวไม่มีเลยเหรอคะหนู
<laughs> ยังไม่จบนะคะ
ว้ายตายลำบากมากเลยนะหนู
เราจะทำการบิดกระดูกสันหลังของเรา
บิดกระดูก
ท่านี้ช่วยแก้อาการปวดหลังได้ชะงัดนะคะอาจารย์
ต่อค่ะไหนทำไงคะหนู
กบ confirm อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะคะก็ให้เอาข้อศอกค่ะ
ค่ะ
ข้างที่อยู่ตรงข้ามกับหัวเข่าที่ตั้งขึ้น
ค่ะ
มาดันที่หัวเข่ามาดันที่หัวเข่าแบบนี้
โอ้โห ฉันติดพุงไปไม่ได้หรอกหนู
มาดันที่หัวเข่าแบบนี้หายใจเข้านะคะเพื่อเขม่าพุงจากนั้นนำมืออีกข้างหนึ่งที่เหลืออยู่ไปวางไว้ตรงก้นกบเอาให้แบบว่าฝ่ามือเนี่ยวางให้เต็มฝ่ามือบริเวณก้นกบอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นค่อยๆเริ่มบิดโดยเราต้องจิ้นนิดนึงอาจารย์
จิ้นคืออะไรคะ
จินตนาการค่ะ
จินตนาการ
จินตนาการโดยเอาจิตของเราเนี่ยไปสัมผัสอยู่ที่บริเวณกระดูกสันหลังในจุดที่กำลังจะเริ่มเคลื่อนตัว
ค่ะ
ค่อยๆบิดนะคะ ค่อยๆบิดเริ่มจากกระดูกสันหลังข้อสุดท้ายค่อยๆจินตนาการเราก็บิด บิดไปเรื่อย
โอ้ย
ๆโยคะต้องทำช้าๆค่ะจริงๆแล้ว บิดไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่า ที่สุดของเราละหายใจเข้าทีหนึ่ง ลึกๆหายใจออกยาวๆแล้วไปอีกหน่อย
แล้วก็ขาดใจตายไปเลย
แล้วไปอีกหน่อยเราจะได้ยินเสียงกระดูกสันหลังของเราเนี่ยค่ะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแสดงว่ากระดูกของเราเนี่ยได้ทำการเคลื่อนตัวเรียบร้อยถ้าเกิดว่าจะเอาท่าสุดอีกทีนึงคือใช้มือข้างที่ตั้งอยู่อย่างนี้เนี่ยนะคะมาดันที่หัวไหล่แล้วดันไปอีก
อุ้ย หนูขาแล้วถ้าเกิดพลาดไปกระดูกหักล่ะ
ไม่หักอาจารย์ อยู่ค้างไว้
แล้วต้องทำอย่างนี้นานไหมคะ
อยู่ค้างไว้นับ1 ถึง 10
หนึ่ง สองนับเร็วหรือรับช้าล่ะ
นับโอเคสมมุติเราทำให้ดูเฉยๆนับช้าๆค่ะ1 ถึง 10
โอ้ช้า
อย่าลืมว่าต้องหายใจเข้าหายใจออกตลอดเวลาแล้วก็
อ๋อแน่นอนสิมันก็ตายสิยะ
แล้วพอเรารู้สึกว่าเราแบบรู้สึกแบบโอ้โหไหล่เกร็งจังเลยแล้วก็แค่หายใจออกแล้วเราก็ผ่อนคลายตัวเองให้รู้สึกว่าอยู่ในท่านี้อย่าง
ทรมานมันนิดๆใช่ไหมคะเพราะเป็นการดัดมันใช่ไหมคะ
สบายตัวที่สุด ไม่ค่ะการทำโยคะที่ถูกต้องคือ มันจะผ่านจุดทรมานไปถึงจุดที่สบายที่สุดเวลาที่อยู่ในท่าคือถูกต้อง
ค่ะอ่ะละโอเคค่ะขอบคุณมากเลยค่ะหนูขาโอ้เชิญนั่งค่ะอุ้ยน่ารักมากเลยหนูรู้จริงนะคะจะใส่เสื้อไหมคะหรือไม่ใส่ไม่ต้องใส่แล้วก็เพราะเหวี่ยงเหวี่ยงนั่งเถอะค่ะ
อย่างเงี้ย โอเค
คุณผู้ชมก็ได้ความรู้แล้วนะแล้วในที่สุดเราก็ยอมรับความเป็นจริงว่าน้องกบของเราเธอก็ไม่ได้ ยั่วยวนกิเลสราคะอะไรผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตเธอก็เป็นผู้หนึ่งที่มีความรู้จริงแต่เธอมีลีลาและการนำเสนอที่แปลกแหวกแนวทำให้เกิดจุดสนใจและทำให้คนมาใส่ใจ อยากให้น้องกบพูดอีกนิดนึงก่อนปิดท้ายรายการว่าโยคะดีอย่างไรเชิญค่ะและอยากจะเป็น อยากจะติดต่อไปเป็นครูสอนโยคะรับไหมคะเปิดคลาสไหมคะ ฟรีเลยค่ะให้พูดค่ะเชิญค่ะ
โอเค ก็โยคะนะคะดีต่อสุขภาพของทุกๆคนทุกเพศทุกวัยนะคะถ้าเกิดว่าใครที่สามารถจะสนใจเรื่องของโยคะได้เร็วก็จะยิ่งดีต่อชีวิตของคุณมากเท่านั้นกบ
ค่ะ
confirm นะคะส่วนใครอยากติดต่อกบไปสำหรับเป็นครูสอนโยคะกบไม่รับสอนนะคะ แต่กบมีหนังสือกำลังจะมีหนังสือเป็น Pocket Book ค่ะออกมาเร็วๆนี้นะคะชื่อโยราคะ แรงปะล่ะ
เอ๊ะอะไรกันคะเนี่ยโยราคะไปตรงนั้นอีกแล้วนะคะ
ก็ภาพลักษณ์กบเป็นแบบนั้นทีนี้วางหนังสือลงบนแผงหนังสือที่มีแต่คำว่าโยคะกบรู้สึกว่ามันก็ไม่มีอะไรที่เป็นลายเส้นของกบเลยปรากฏว่าโอเคนะทุกคนจบลงที่คำว่าโยราคะมันเป็นนวพรที่สุด
ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม Subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดสิเร็วกด